หม้อห้อม ไม้สัก ถิ่นลักพะลอ ช่อแฮสีเมือง ลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม จังหวัดแพร่นั้นเป็นเมืองเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่อดีตกาล มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน ไม่แพ้จังหวัดใหญ่ๆในล้านนา จากการศึกษาตำนานเมืองเหนือ พงศาวดารโยนก และศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง สันนิษฐานว่าเมืองแพร่นั้นถูกสร้างขึ้นในยุคเดียวกันกับกรุงสุโขทัย เชียงใหม่ ลำพูน พะเยา และน่าน เพียงแต่ว่าเมืองแพร่ในตอนนั้น อาจจะเป็นแค่เมืองขนาดเล็ก จึงไม่มีประวัติการสร้างเมืองของตัวเอง ที่ถูกจารึกไว้โดยตรง ไม่ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนว่า เมืองแพร่ถูกสร้างขึ้นในสมัยใด และใครเป็นผู้สร้าง ในการศึกษาค้นคว้าประวัติความเป็นมาของจังหวัดแพร่นั้น จึงมีข้อจำกัด ต้องอาศัยข้อมูลการสันนิษฐานจากตำนาน จารึก หรือว่าพงศาวดารของเมืองอื่นที่อ้างอิงถึงแทน เมืองแพร่เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้สุดของอาณาจักรล้านนา ชาวเหนือเรียกตามชื่อภาษาถิ่นว่า เมืองแป้ เป็นศูนย์กลางการคมนาคม ที่เชื่อมไปยังจังหวัดน่าน พะเยา ลำพูน เชียงใหม่ และเชียงราย จึงเรียกได้ว่าเป็นเมืองที่เป็นประตูสู่ล้านนา จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่ถูกล้อมรอบไปด้วยเทือกเขา เช่น เทือกเขาผีปันน้ำ และเทือกเขาผีปันน้ำกลาง ว่าด้วยเรื่องต้นกำเนิดของจังหวัดแพร่ จากการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พบว่าพื้นที่หลายอำเภอของจังหวัดแพร่ มีร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการพบขวานหินกระเทาะ ขวานหินขัดหรือขวานหินมีบ่า พบเครื่องมือโลหะที่ทำด้วยสำริดในเขตอำเภอลองและอำเภอวังชิ้น นอกจากนี้แล้ว ในพื้นที่ที่ราบลุ่มแม่น้ำยม ยังมีการพบร่องรอยหลักฐานของชุมชนโบราณ ในลักษณะที่เป็นคูเมือง และกำแพงเมืองล้อมรอบ ในเกือบทุกเขตอำเภอ ยุคการก่อตั้งชุมชน จึงอาจจะเริ่มต้นโดยชาวลัวหรือว่าละวะ ซึ่งเป็นคนพื้นเมืองดั้งเดิม ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทางภาคเหนือของไทยมานานหลายพันปี จากคำบอกเล่าว่ากันว่า มีแหล่งชุมชนโบราณในพื้นที่จังหวัดแพร่ถึง 24 แห่ง คือ เมืองแพร่ วังมอน วังธง เวียงตั้ง เมืองลองหรือเมืองสอง เวียงเทพ ชุมชนโบราณใกล้วัดจันทร์ เวียงสันทราย เวียงทอง บ้านพระหลวง บ้านสูงเม่น บ้านเด่นชัย บ้านบ่อแก้ว เมืองลอง เวียงต้า เวียงเชียงชื่น เมืองโกนหลวง เมืองลัว เหล่าเวียงชุมชนโบราณแม่วัง เมืองตรอกสลอบ และชุมชนโบราณบ้านแม่บงเหนือ จากตำนานท้องถิ่น ตำนานพระธาตุช่อแฮของแพร่กล่าวไว้ว่า ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช 1371 พ่อขุนหลวงพลราชนัดดา กษัตริย์น่านเจ้า ได้อพยพคนไทยส่วนหนึ่ง ทั้งไทยลื้อ ไทยเขิน จากเมืองเชียงแสน เมืองชัยบุรี และเวียงนางคำ ลงมาสร้างบ้านแปลงเมืองบนที่ราบสองฟากฝั่งของแม่น้ำยม โดยตั้งชื่อเมืองว่าเมืองพลหรือว่าเมืองพลนคร ซึ่งที่ตั้งของเมืองแพร่ในปัจจุบัน คาดว่าน่าจะเป็นเมืองศูนย์กลางของเมืองต่างๆ ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำยม ลักษณะของผังเมืองเป็นรูปวงรีไม่สม่ำเสมอ รูปร่างคล้ายรอยเท้าหรือหอยสัง เช่นเดียวกับผังเมืองหริภุญชัยหรือลำพูน ในตำนานสิงหานวัตรกล่าวไว้ว่าพญายีบาแห่งแคว้นหริภุญชัยนั้น เคยปกครองเมืองแพร่ จึงมีการสันนิษฐานว่า เมืองแพร่และเมืองลำพูนนั้น สร้างขึ้นในระยะเวลาใกล้เคียงกัน และมีความเกี่ยวข้องกัน และในยุคที่นครรัฐแพร่หรือว่าพลนคร ปกครองตัวเองอย่างอิสระ ในช่วงปีพุทธศักราช 1371 จนถึงปีพุทธศักราช 1654 มีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด 5 องค์คือ ปีพุทธศักราช 1371 ปกครองโดยพญาพลหรือว่าขุนหลวงพล ปีพุทธศักราช 1387 ขึ้นปกครองโดยท้าวพหุสิงห์ พุทธศักราช 1435 ขึ้นปกครองโดยขุนพนมสิงห์ พุทธศักราช 1525 ขึ้นปกครองโดยขุนวังสุพล พุทธศักราช 1613 ขึ้นปกครองโดยพญาผาวังอิน ปีพุทธศักราช 1654 จนถึงปีพุทธศักราช 1773 เป็นช่วงที่ขอมเรืองอำนาจทำให้นครรัฐแพร่หรือว่าเมืองพล ตกอยู่ในอำนาจการปกครองของขอม ขอมได้เปลี่ยนชื่อนครรัฐแพร่จากเมืองพลเป็นเมืองโกไส สันนิษฐานว่าเรียกตามชื่อดอยประดิษฐานของพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองอย่างพระธาตุช่อแฮ ซึ่งก็คือดอยโกสิยทัชคบรรพตที่แปลว่าดอยแห่งผ้าแพร ภายหลังขอมถูกกองทัพของพ่อขุนศรีอินทราทิตและพ่อขุนผาเมือง กษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยขับไล่ออกไป และตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี อิทธิพลของขอมจึงหมดไปจากดินแดนแถบนี้ นครรัฐแพร่จึงเป็นอิสระอีกครั้ง ในระหว่างที่นครรัฐแพร่ถูกขอมเข้าปกครอง มีกษัตริย์ปกครองสององค์คือ พญาพรหมวงศ์ขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 1655 เป็นช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับที่ขุนเจือง บุตรแห่งขุนจอมธรรม เจ้าผู้ครองนครพะเยาทรงประสูติเกิดมา และเมื่ออายุได้ 16 ปี ขุนเจือง เสด็จคล้องช้างณเมืองน่าน พญาน่านพระเทวะ ได้ยกราชธิดานามว่านางจันเทวีให้เป็นภรรยาของขุนเจือง แล้วขุนเจืองได้ไปครองช้างต่อณเมืองแพร่ พญาแพร่พรหมวงศ์หรือว่าพรหมวังโส ได้ยกราชธิดานามว่านางแก้วกษัตรี และช้างอีก 50 เชือกให้กับขุนเจือง ปีพุทธศักราช 1719 เมืองแพร่ ได้เปลี่ยนผู้ปกครองเป็นพญาพีระชัยวงศ์ ในยุคสุโขทัย ชาวอาณาจักรสุโขทัย เรียกนครรัฐแพร่ว่าเมืองแพรหรือว่าเวียงแพร ที่คาดว่า เรียกตามความหมายของชื่อดอยโกศิยทัชคบรรพตซึ่งก็คือดอยแห่งผ้าแพรหรือว่าเมืองช่อแพร ภายหลัง จึงได้เพี้ยนมาเป็นเมืองแพร่อย่างที่รู้กัน ปีพุทธศักราช 1820 พ่อขุนรามคำแหงแห่งเมืองสุโขทัย ได้ขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง ปกครองอาณาจักรสุโขทัยอย่างเป็นปึกแผ่น นครรัฐแพร่ ตกอยู่ภายใต้อำนาจการปกครองของสุโขทัย จนในปีพุทธศักราช 1922 แผ่นดินสมัยเจ้าสายลือไทย หรือว่าสมเด็จพระงั่ว กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ได้ยกทัพขึ้นมาตีกรุงสุโขทัย จนได้รับชัยชนะ ทำให้อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอยุธยา นครรัฐแพร่จึงตั้งตนเป็นอิสระอีกครั้ง ดังที่เห็นได้ว่า ในปีพุทธศักราช 1954 สมัยเจ้าศรีจันตะขึ้นครองเมืองน่านได้1 ปี ก็มีพญาแพร่สองพี่น้อง ซึ่งก็คือพญาเถนและพญาอุ่นเมือง ยกทัพเข้าตีเมืองน่าน จับตัวเจ้าศรีจันตะและสังหารไป พญาเถนขึ้นครองเมืองน่านแทน ซึ่งพญาเถนครองเมืองน่านได้แค่6 เดือนกับอีก9 วันเท่านั้น ก็ล้มป่วยเป็นไข้ เลือดออกตามรูขุมขนจนถึงแก่กรรม พญาอุ่นเมืองผู้น้อง จึงครองเมืองน่านแทน ด้านพญาอุ่นเมืองก็ครองเมืองน่านได้แค่1 ปี ก็ถูกเจ้าหง อนุชาของเจ้าศรีจันตะชิงเอาเมืองคืนไป ในระหว่างนั้น เมืองแพร่ มีเจ้าครองนครทั้งหมด5 องค์ตามลำดับคือพญาบอน ขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 1825 พุทธศักราช 1878 ขึ้นปกครองโดยพญาแสงฟ้าคำวง พุทธศักราช 1918 ขึ้นปกครองโดยพญาศรีเมืองมูล พญาเถนขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 1944 และในปีพุทธศักราช 1982 ปกครองโดยพญาศรีมิ่งเมือง ต่อมาในปีพุทธศักราช 1986 เมืองแพร่ที่ปกครองโดยพญาท้าวแม่นคูนถูกทางเชียงใหม่ยกทัพเข้าล้อม พญาท้าวแม่นคูนเจ้านครรัฐแพร่จึงแต่งพลทหารรักษาที่มั่นเอาไว้ ไม่ออกรบกับกองทัพเชียงใหม่ ทางเชียงใหม่ จึงคิดทำปืนปู่เจ้ายิงเข้าไปในเมืองแพร่ พญาท้าวแม่นคูนตกใจกลัว จึงยอมเปิดประตูเมืองต้อนรับจำนวนต่อเชียงใหม่ทำให้เมืองแพร่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของล้านนา ระหว่างที่อยู่ภายใต้อำนาจของล้านนา นอกจากพญาท้าวแม่นคูนแล้ว เมืองแพร่มีเจ้าเมืองขึ้นปกครองอีก6องค์คือ พญาศรีบุญเรืองคำคายหรือ13,000 ล้านขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 2023 พญาสร้อยสุริยะหรือว่าเจ้าเมืองแพร่สร้อย ขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 2051 เจ้าเมืองแพร่จันทราขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 2053 เจ้าเมืองแพร่คำยอดฟ้าขึ้นปกครองปีพุทธศักราช 2057 เจ้าเมืองแพร่อุ่นขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 2072 และพญาสามล้านขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 2093 ซึ่งพญาสามล้านคิดที่จะเป็นใหญ่ในนครพิงค์จึงสมคบคิดกับพญาล้านช้างรวบรวมไพร่พลยกทัพเข้าตีนครพิงค์เชียงใหม่แต่กลับแตกพ่ายกลับไปยังเมืองแพร่ พอเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2101 จนถึงปีพุทธศักราช 2314 ล้านนาตกเป็นเมืองประเทศราชของพม่าที่ปกครองโดยพระเจ้าบุเรงนอง นครแพร่จึงตกอยู่ภายใต้อำนาจของพม่าไปด้วย พม่าปกครองประเทศราชในอาณาจักรล้านนาไทยอันได้แก่เชียงใหม่เชียงรายลำปางลำพูนพะเยาแพร่น่าน ด้วยการให้ขุนนางของพม่าพร้อมด้วยทหารจำนวนหนึ่งเข้ามาอยู่เป็นข้าหลวงดูแลกำกับเมือง แต่ในระหว่างนั้นปรากฏชื่อเจ้าเมืองท้องถิ่นขึ้นปกครองเมืองแพร่อยู่2องค์คือ พญาเชียงลือขึ้นปกครองในพุทธศักราช 2106 และอีกองค์คือพระเมืองชัยที่ขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 2309 พุทธศักราช 2111 อาณาจักรล้านนาไทยถูกพม่าเกณฑ์ให้ยกกองทัพไปช่วยรบกับกรุงศรีอยุธยา เมืองแพร่จึงยกกองทัพร่วมไปกับพม่าในครั้งนี้ด้วย จนในที่สุดปีพุทธศักราช 2112 กรุงศรีอยุธยาก็แตกตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า ซึ่งเป็นการเสียกรุงครั้งแรก ทำให้อาณาจักรล้านนาไทยยังคงต้องอยู่ภายใต้อำนาจของพม่าต่อไป แผ่นดินสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งอยุธยา โปรดให้ยกทัพขึ้นไปตีเมืองเชียงใหม่ พระองค์ทรงเป็นจอมทัพเข้าตีหัวเมืองตามลายทาง ตั้งแต่ลำปาง แพร่ ลำพูน จนไปถึงเชียงใหม่ และให้พญาโกษาเหล็ก ถมดินเป็นเชิงเทิน ตั้งปืนใหญ่ยิงกราดเข้าไปในเมืองเชียงใหม่ จนเชียงใหม่แตก ฝั่งกองทัพพม่ายกทัพจากเมืองอังวะ เพื่อเข้าช่วยเหลือเมืองเชียงใหม่ แต่ถูกกองทัพอยุธยาซุ่มโจมตี จนแตกพ่ายยับเยินกลับไป ดังนั้น อาณาจักรล้านนา จึงตกมาอยู่ภายใต้อำนาจของกรุงศรีอยุธยาอยู่ช่วงหนึ่ง พุทธศักราช 2283 พระเจ้าอังวะกษัตริย์พม่า แต่งตั้งให้โปรดทัพพระกะละมังดีเป็นแม่ทัพ ยกกำลัง10,000 เข้าตีเมืองเทิน เมืองแพร่ เมืองน่าน และกวาดต้อนผู้คนในเมืองไปอยู่ที่เมืองเชียงแสน ปีพุทธศักราช 2284 เจ้าเมืองแพร่และเจ้าเมืองฝ่ายเหนือ รวบรวมไพร่พล เข้าห้ำหั่นกับพม่าที่เมืองเชียงแสน แต่พอพม่ารู้ข่าว ก็ได้ส่งกองทัพขนาดใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ทำให้เจ้าเมืองแพร่ ต้องนำคนของตัวเองไปพักทัพอยู่ที่เมืองภูคา อำเภอปัว จังหวัดน่าน แต่ก็ถูกทัพพม่าตามตีจนแตกพ่าย ต้องหนีเข้าไปในเมืองน่าน แต่หัวเมืองฝ่ายเหนือยังคงไม่ละความพยายาม ในปีพุทธศักราช 2302 หัวเมืองทางเหนือจึงได้ยกทัพเข้าตีเมืองเชียงแสนอีกรอบ และตั้งตัวเป็นอิสระอีกครั้ง พุทธศักราช 2304 กองทัพพม่ายกทัพกลับมาตีเมืองเชียงใหม่ ตามด้วยลำปาง พม่ายึดเมืองลำปางได้ ส่งผลให้กองทัพพม่ายกทัพเข้ายึดครองเมืองแพร่ น่าน และล้านนาไทยเกือบทั้งหมด แต่ในปีต่อมา พม่าจำต้องยกทัพกลับ เพราะเกิดจลาจลในเมืองอังวะ ปีพุทธศักราช 2310 ชาวล้านนาถูกทางพม่าข่มเหงรังแกจนทนไม่ไหว จึงคิดที่จะกอบกู้อิสรภาพ แต่พอพระเจ้ามังละกษัตริย์ของพม่าได้ข่าว จึงได้นำกองทัพขนาดใหญ่จากพม่าลงมาปราบปรามอาณาจักรล้านนาไว้ได้ทั้งหมด หลังปราบปรามหัวเมืองฝ่ายเหนือจนเสร็จ พระเจ้ามังละได้กรีธาทัพเข้าตีอยุธยาต่อ จนอยุธยาต้องเสียอิสรภาพแก่พม่าอีกครั้ง อันเป็นการเสียกรุงครั้งที่สอง แพร่จึงตกอยู่ในอำนาจของพม่านับตั้งแต่นั้นจนถึงพุทธศักราช 2312 ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ไทยเข้าสู่ยุคสมัยของกรุงธนบุรี ที่พระเจ้าตากสินได้รวบรวมกำลังไพร่พล เข้าต่อสู้กับพม่าที่ค่ายโพสามต้น อยุธยา พิษณุโลก พิชัย สวรรคโลก จนพม่าแตกพ่ายหนีไป ปีพุทธศักราช 2314 พระเจ้ากรุงธนบุรียกทัพขึ้นตีเชียงใหม่ มังชัยยะเจ้าเมืองแพร่ ได้เข้าสวามิภักดิ์ต่อกรุงธนบุรี จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพญาศรีสุริยวงศ์แล้วเกณฑ์ไปตีเชียงใหม่ด้วยกัน ปีพุทธศักราช 2325 สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากบุคคลสำคัญของอาณาจักรล้านนา ทั้งพญาจ่าบ้าน เจ้ากาวิละ เข้าห้ำหั่นและขับไล่พม่าที่ยึดครองเมืองเชียงใหม่ จนพวกพม่าแตกพ่ายหนีไป จากนั้นจึงเข้าตีหัวเมืองอื่นต่อ เช่น ลำปาง ลำพูน เชียงราย แพร่ น่าน ขับไล่พม่าไปจนหมดสิ้น เมื่อเข้าสู่ยุคกรุงรัตนโกสินทร์ในปีพุทธศักราช 2328 กษัตริย์พม่าแต่งตั้งให้กะละมังดีเป็นแม่ทัพนำกำลังเข้าตีอาณาจักรล้านนาอีกครั้ง จนเข้ายึดเมืองเชียงแสนได้สำเร็จ แล้วยกทัพเข้าตีเมืองเทิงและเชียงใหม่ต่อ แต่ในเวลานั้นเมืองเชียงใหม่ยังคงอยู่ในสภาพเมืองร้าง ไม่มีใครปกครอง พม่าจึงเลยลงไปตีเมืองลำปาง เจ้าเมืองลำปางในขณะนั้น ซึ่งก็คือพญากาวิละได้ต้านทานกองทัพของพม่ารักษาเมืองเอาไว้ได้ พม่าจึงแต่งกองทัพล้อมเมืองเอาไว้ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงทราบข่าว และส่งให้กรมหลวงเจษฎายกทัพขึ้นมาช่วย ฝ่ายพญากาวิละพอรู้ข่าวว่ากองทัพจากกรุงเทพขึ้นมาช่วย ก็มีกำลังห้าวหาญยกทัพตีฝ่าวงล้อมทหารพม่าออกจากเมือง จนในที่สุดกองทัพพม่าก็ได้แตกพ่ายไป เมื่อพม่าถูกขับไล่ออกจากล้านนาจนหมด พญาศรีสุริยวงศ์ได้รับแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นเจ้าเมืองแพร่ ตามด้วยเจ้าเมืองอีก5คนคือพญาแสนซ้าย ขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 2330 พญาเทพวงศ์ขึ้นปกครองพุทธศักราช 2348 พญาอินทวิชัย ขึ้นปกครองพุทธศักราช 2359 พญาพิมพิสารราชา ขึ้นปกครองปีพุทธศักราช 2390 และพระเจ้าพิริยะเทพวงศ์เจ้าเมืององค์สุดท้าย ที่ขึ้นปกครองในปีพุทธศักราช 2432 ปีพุทธศักราช 2437 สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประเทศไทยได้มีการปฏิรูปการปกครอง เป็นระบบมณฑลเทศาภิบาล เมืองแพร่ ถูกจัดเป็นกลุ่มเมืองชั้นนอก อยู่ในมณฑลเล่าเฉียง หรือว่ามณฑลพายัพ ที่ประกอบไปด้วย นครเชียงใหม่ นครลำปาง นครลำพูน นครน่าน แพร่และเถิน ซึ่งหลังมีการปฏิรูปการปกครอง พระเจ้าพิริยะเทพวงศ์เจ้าเมืององค์สุดท้าย ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2445 จึงได้มีการยกเลิกการแต่งตั้งเจ้าเมืองขึ้นมาปกครองไป จนปีพุทธศักราช 2476 ทางราชการได้ยกเลิกการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล ประกาศใช้พระราชบัญญัติการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินใหม่ โดยแบ่งเป็นภาคๆ เมืองแพร่ ถูกจัดอยู่ในภาคที่ 5 มีที่ทำการภาคตั้งอยู่ที่จังหวัดลำปาง โดยขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทย ต่อมาปีพุทธศักราช 2500 ทางราชการ ได้ประกาศยกเลิกการปกครองแบบภาค โดยให้ทุกจังหวัด ขึ้นตรงกับรัฐบาลที่อยู่ในกรุงเทพมหานครจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันจังหวัดแพร่มีพื้นที่ปกครองทั้งหมด 8 อำเภอ อันได้แก่ อำเภอเมืองแพร่ อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย อำเภอสอง อำเภอลอง อำเภอวังชิ้น อำเภอล้องกวาง และอำเภอหนองม่วงไข่ โดยมีพื้นที่ทั้งหมด 6,540 ตารางกิโลเมตร กับประชากรราวๆ 420,000 คน มีแหล่งท่องเที่ยว ที่ได้พูดไปอย่างพระธาตุช่อแฮ วนอุทยานแพะเมืองผี คุ้มเจ้าหลวง บ้านทุ่งโฮง วัดนาคูหา และอุทยานแห่งชาติเวียงโกไสเป็นต้น และนี่ก็คือทั้งหมดของจังหวัดแพร่ อีกหนึ่งจังหวัดที่นับได้ว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือหรือว่าล้านนา ที่รอให้ใครหลายๆคนผ่านเข้าไปเรียนรู้ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อมูลตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสาระดีๆ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ